ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันนะคะเป็นการค้ายาเสพติดค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างขยายผลติดตามเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ภาคอีสานหลังจากที่มีการจับกุมผู้ต้องหาได้สองคนไปลักลอบขนยาบ้ากว่า สองแสน เม็ดนะคะหนึ่งในนั้นเป็นรองประธานสภาอบต.แห่งหนึ่งค่ะแล้วก็พบว่ายาบ้าถูกระบุปลายทางเป็นหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานค่ะ นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่จากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีสกุลวงศ์จังหวัดสกลนครเข้าควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดสองคนภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะในอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนหน้านี้ก็สืบทราบนะคะว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดลำเลียงยาบ้าขายทั่วภาคอีสานก็เลยติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็นำมาสู่การจับกุมหลังตรวจค้นก็พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะรถจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เม็ดยึดของกลางทั้งหมดมาสอบสวนต่อค่ะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนายณรงค์ศักดิ์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะส่วนนายยุทธพลซึ่งเป็นผู้ต้องหาอีกคนพบว่าคนนี้เนี่ยเป็นถึงรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมโดยอ้างว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาบ้าทั้งหมดแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อนะคะเพราะว่าหลักฐานก็มัดแน่นเป็นภาพที่ติดตามแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้ได้ค่ะจากการตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบสัญลักษณ์ วาย หนึ่ง บนยาบ้าถูกระบุปลายทางเป็นจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคอีสานยกตัวอย่างอย่างเช่นขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เป็นต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างขยายผลเพื่อติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องของขบวนการนี้มาดำเนินคดีค่ะ